ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนนะเดี๋ยวมาพบกับซีรีส์เซียนฮงกันต่อ นะครับเซียนฮงถือหุ้นอะไรบ้างนะ ก็ผมทบทวนนิดนึงนะครับก็ตอนนี้มีหุ้นเจ้าสัวนะครับหุ้นเจ้าสัว หุ้นLTS นะเดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงไปเนาะ หุ้นมาลีนะครับหุ้นมาลีนะครับ แล้วก็โมชิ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 นะ จากนั้นก็คือ Neo นะครับ Neo แก <laughs> ถือ Neo ด้วยนะ <laughs> หุ้นมหาชน นะครับพาวนะครับพาว โรจนะนะครับโรจนะนะ สีตรังนะครับแล้วก็ TKN เถ้าแก่น้อยนะอ่ะทีนี้รอบที่แล้วผมรีวิวตัวเจ้าสัวไปแต่จริงๆคือแกมีถืออีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะถือเยอะ นะตัวนั้นก็คือตัว CCET นะ เดี๋ยวผมวันนี้ขออนุญาตมาดูตัวนี้ <coughs> ปรับฐานพอดีเลยนะครับ ปรับฐานพอดีเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าแกเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ไหมจริงไหม ก็ CCET นะครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นนี่ เซียนฮงแกถืออยู่132ล้านหุ้นนะครับตอนนี้หุ้นประมาณ9บาทกว่าเนาะ เดี๋ยวดูหน่อย9บาท55นะครับ9บาท55ก็เท่ากับว่าแกถืออยู่ที่ เดี๋ยวนะ132ล้านหุ้นนะครับค่อยๆไปด้วยกันเนาะ132คูณ 9.55 นะ คือถืออยู่พันกว่าล้านนะครับประมาณ 1,200 นะ 1,200 ล้านนะ ก็เรียกว่าต้องมีนัยยะแหละเนาะมีนัยยะสำหรับแกเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพรวมกันนะครับ ภาพรวมก็ <coughs> ตัวงบการเงินนะงบการเงินตอนนี้ CCET นะครับก็มีรายได้อยู่ที่ โอ้เป็นแสนล้านเลยนะ <laughs> ใช้ได้เลยนะครับ รู้สึกว่า CCET จะมีรายงานยอดขายรายเดือนด้วยนะครับ รายงานยอดขายรายเดือนด้วยก็ถ้าเราดูรายได้เนี่ยก็จะมีแนวโน้มเติบโตนะครับแต่ว่าพอมาช่วงปี66นะรายได้ก็ดูเหมือนจะหดตัวลงไปทีนี้9เดือนก็อยู่ที่ 107,000 ล้านโดยประมาณนะเดี๋ยวผมลองกดตัวเลข 107 337 หาร 3 คูณ 4ก็รายได้ก็อาจจะมีแนวโน้ม อาจจะลดลงไปอีกนะลดลงไปอีกนะแต่สตอรี่ของ CCET คือเขาเปิดโรงงาน <laughs> เปิดโรงงานเพิ่มนะครับ รู้สึกมีเป็นโอ้หลายหลายแห่งเลยเป็น10แห่งเลยมั้ง นะครับ เดี๋ยวผมเจาะลึกอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ผมจะรีวิวคร่าวๆก่อนนะ ก็ CCET แกก็เปิดโรงงาน แล้วก็แกรู้สึกว่าบริษัทนี้ก็คือจะได้ทำตัว Smart Watch ของ Apple ด้วย นะก็คือเป็น Apple Watch แล้วก็จะมี Product อะไรต่างๆเนาะเดี๋ยวผมจะมาเจาะลึกอีกรอบหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะดูเป็นภาพรวมไปก่อนนะ นะครับ ทีนี้มาดูกำไรนะกำไรก็โอ้ ยอดขาย ดูลดลงแต่กำไรกลับ New High นะโอ้โห กำไรนี่ ปาเข้าไปเกือบ 2,000 ล้านแล้วอ่ะ9เดือนไม่ต้องคำนวณเลย <laughs> New High แน่นอนนะ คือจากทั้งปีที่แล้วเนี่ยมันมาจาก 200ทำไมมันโตได้ขนาดนี้เนาะมา 272 นะครับ มา 810 มา 1,115 ล้านนะครับ แล้วก็ล่าสุด 1,985 นะ ก็เรียกว่าโต โอ้ก้าวกระโดดก็สมแล้วที่หุ้นจะขึ้นก็คือกำไรเนี่ยคือเขาเรียกว่าเจ้ามือตัวจริงนะครับ เจ้ามือตัวจริง อย่างผมเจอหุ้นบางตัวรายได้โตแต่กำไรยังไม่มาหุ้นก็ไม่ขึ้นนะอาจจะลงด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเนี่ยอย่างเงี้ยรายได้โตนะ ใช่ไหมถ้าเราดูย้อนหลังเนี้ย แสน 120,000 170,000 แสนเนี่ยอาจจะหดหน่อยนะ แต่ว่าราคาหุ้นไม่ขึ้นเลยเห็นไหม <coughs> แต่พอกำไรมาปุ๊บกระโดดเลย นะครับ กระโดดเป็นเท่าๆเป็นเด้งๆเนี่ยเราต้องหาหุ้นอย่างนี้ให้เจอนะ แบบที่เซียนฮงหาก็คือ อะไรที่ margin มันจะโตนะครับ อะไรที่ อนาคต margin มันจะโต ตอนนี้ตลาดหุ้นร่วงใช่ไหมตลาดหุ้นไทยร่วง จนดูเหมือนประเทศไทยจะเจ๊งแล้ว <laughs> คิดกันยังไงนะ คิดกันยังไงนะ แต่ผมยิ้ม <laughs> ผมแอบยิ้มอ่ะ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวเราไม่พูดเรื่องนี้เยอะนะ แต่ว่าถ้าเรามาดูในส่วนของ ROA ROE ก็เราดู ROE ดีกว่านะ ROE นี่ถือว่าดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น ถ้าสมมุตินับตั้งแต่ เปอร์เซ็นต์กว่านะ ขึ้นมาถึง 9.30 เนี่ย จาก 1.31 เนี่ย โอ้โห ถือว่า ก้าวกระโดดนะ อันนี้เป็นตัวอย่างหุ้นเติบโตที่ ชัดเจนมากนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือ ไม่รู้นะ ผมเองก็ซื้อตัวนี้บอกตรง แต่ผมขาย <laughs> ไปแบบ โอ้ <laughs> ซุปเปอร์หมูกันแล้วกัน เอาง่ายๆนะ เพราะว่าผมก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่า มันจะเติบโตได้ขนาดนี้ก็ดูสิ ผมให้ PE แค่เท่าไหร่เองไง PE จริงๆที่เขาตลาดเขาให้เวลาหุ้นเติบโตมาคือ 52 เท่า ฉะนั้น <coughs> ถ้าหุ้นตัวไหนเนี่ย มีเขาเรียกว่าหุ้น เขาเรียกซ่อนกำไร ผมใช้คำว่าหุ้นซ่อนกำไร คือยอดขายโตแต่กำไรยังไม่โตเนี่ย ถ้าคุณเชื่อมั่นลงทุนระยะยาวกับมันเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่าคุณจะได้ผลตอบแทนที่ ไม่น้อยหน้าใครแล้วกันนะ แต่ว่าก็ปีนี้อาจจะเป็นปีที่ แหมผมพลาดไปหลายตัวนะ ทั้ง Delta ทั้ง CCET CCET ผมก็ซื้อ แล้วก็ผมก็ซื้ออีกตัวหนึ่งตัวทำ Data Center ผมก็ขายเร็วเหมือนกัน ก็คืออาจจะเป็นจังหวะที่ไม่ดีอาจจะแบบ เดี๋ยวผมต้องมานั่งทบทวนเรียบเรียงความคิดใหม่นะว่าเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวมาดูตอนนี้ถ้าดูปันผลไม่ต้องดูนะมันน้อยมากนะ นี่ก็เป็นการรีวิวเบื้องต้นอ่ะทีนี้มาดู เชิงลึกอีกนิดนึงนะครับ เชิงลึกอีกนิดนึงนะอ่ะถ้าเราดูเรื่องราคาเนี่ย ก็เรียกว่าช่วงเนี้ยกลุ่มอุตสาหกรรม e-tron ก็คืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ย perform ดีนะ ตัวสีน้ำเงิน CCET ก็ perform ดีนะครับนะคะที่เซ็ตนี่เรียกว่าแบกกระดินเลยนะ <laughs> แบกกระดินนะ ก็คือถ้าเราเลือกถูกตัวในอุตสาหกรรมที่โดดเด่นโอกาสก็จะมา ซึ่งอันนี้ความเห็นส่วนตัวแล้วนะ ผมคิดว่า ปีหน้าหุ้นแถว 2 จะมา อันนี้จะเป็นหุ้นแถวแรกก็คืออิเล็กทรอนิกส์ แต่พออิเล็กทรอนิกส์ดีนะครับ เริ่มมีรายได้เข้าประเทศ ยานยนต์ไฟฟ้าเริ่มมีการส่งออกจากการที่มีแต่นำเข้าอะไรเงี้ย จากจีนเริ่มมีผลิตและส่งออก มันจะเริ่มกลับ <coughs> ด้านกัน ตอนนี้บอกว่าประเทศไทยดูไม่มีอนาคตดู พูดแล้วมันก็ดูน่าเชื่อถือนะ <laughs> ใช่ไหมลองไปคิดกันต่อเนาะหุ้นที่ผมได้กำไรเยอะๆก็คือเป็นหุ้นที่คนอื่นยี้อ่ะนะ หุ้นอย่างเงี้ย โอกาสกำไรก็มีนะ ไม่ใช่ไม่มีนะ บอกว่าไม่มีนะ แต่ว่าจะกำไรเยอะๆก็อาจจะน้อยลง น้อยลงก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าน้อยอาจจะน้อยลงนะ อ่ะทีนี้มาดูเขาก็มีปันผลกันเนาะ ก็สิ่งที่ผมจะดู อ่ะดูเงินสด โอ้ เงินสดเขานี่เรียกว่า ก็ค่อนข้างเหลือเฟือนะ รู้สึกว่าตัวนี้จะมีการเพิ่มทุนด้วยใช่ไหม เออนะ เพื่อนๆก็ไปตามข่าวกันดูเนาะผมก็จะรีวิวคร่าวๆให้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ มีอะไรที่ดูน่ากังวลอ่ะดูกระแสเงินสดโอ้กระแสเงินสดก็ถือว่าดีนะครับ ก็เป็นบวก ที่ผ่านมาเป็นลบนะ อันนี้เป็นบวกก็แปลว่าเก็บเงินได้ แปลว่าอะไร แปลว่า อาจจะเป็นขาขึ้นของ หุ้นอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะ เพราะว่าพอมีความต้องการมี demand เข้ามา ลูกค้าก็ ยอมจ่ายตังค์เร็วขึ้นเพื่อที่จะให้เร่งให้โรงงานผลิตของให้นะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะ ก็ทำให้กระแสเงินสดกลับมาเป็นบวก อย่างปีที่แล้วทั้งปีเนี่ยทำได้กระแสเงินสดหมื่นอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมาจากไหนต้องไปเจาะอีกทีหนึ่งนะ แต่ว่าเอาเป็นว่าภาพใหญ่ว่าภาพรวมที่เห็นเนี่ย เป็นบวกต่อเนื่องมา 2 ปีละ นะก็คือปี 66 กับปี 67 เนี่ย 9 เดือนก็เป็นบวกอยู่ประมาณสัก 5,000 ล้านนะ แล้วก็กระแสเงินสดจากการลงทุนเนี่ยจะเห็นว่าเขาลงทุนหนักมาตลอดเลยโดยเฉพาะปี 65 นะครับ ลงทุน 5,600 ล้านนะครับ พอปี 6 เริ่มลดลงนะ พอมาปี 67 เนี่ยรู้สึกการลงทุนจะกำลังจะผ่านไปแล้วนะ <laughs> วงจรของ <coughs> ธุรกิจ ลงทุนน้อยลงนะครับ แต่ว่ากระแสเงินสดดีขึ้นแปลความหมายกันเอาเองนะ ง่ายๆเลย ไม่มีอะไรซับซ้อนนะ เก็บเงินได้ดีขึ้น แต่ว่าใช้เงินได้ เรื่องที่จะต้องใช้เงินมันน้อยลงนะครับ การจัดหาเงินลบ 5,000 อันนี้ผมไม่แน่ใจ เราก็ต้องเข้าไปดูว่าเข้าไปจ่ายหนี้ไหม หรือเขามาปันผลนะ ผมว่าปันผลก็ส่วนหนึ่ง แต่ไม่น่าเยอะนะตัวนี้ผมว่าไม่น่าเยอะ อาจจะไปจ่ายหนี้ชำระหนี้อะไรเงี้ย ก็คือเริ่มวัฏจักรของการเติบโตนะ แต่ว่าหุ้นราคาไปละนำไปละ <coughs> เนี่ยค่อยๆดูค่อยๆช่วยกันส่องนะ มีตัวไหนน่าสนใจก็แจ้งผมมาได้นะ แล้วผมก็จะได้ ช่วยกัน สอดส่องนะครับ ช่วยกันดูนะเผื่อเจอตัวดีๆนะ มีอะไรอีกไหมนะ ก็ดูหนี้สินต่อทุนหน่อยแล้วกันเนาะ หนี้สินต่อทุนนะครับ ตอนนี้ลดลงเห็นไหมผมว่ากระแสเงินสดจากการจัดหาเงินติดลบเยอะๆเนี่ยเขาอาจจะไปจ่ายหนี้ก็ได้นะ ก็คือหนี้สินต่อทุนตอนนี้เหลือ 2.44 ก็คือจากเมื่อก่อน 4.17 เลยนะ โอ้โห ถือว่ามหาศาลนะครับ ตอนนี้เหลือ 2.44 นะครับ อัตรากำไรขั้นต้นก็ดีขึ้นนะ ก็คือ 5.53 ก็เรียกว่า new high ก็ได้เนาะ ถ้าในรอบ 3 ปีก็ได้ อัตรากำไรขั้นต้นที่ดีขึ้นเนี่ย ทำไมมันดีนิดเดียวแต่ว่ากำไรมาเยอะแยะ เพราะว่า <coughs> ยอดขายไง ยอดขายมันเยอะนะ พอกำไรขั้นต้นดีขึ้นนิดนึงเนี่ย กำไรมันก็เลยมาแบบ เยอะแยะเลยนะ เป็นกอบเป็นกำก็แล้วกัน นะครับ เป็นกอบเป็นกำนะ ก็ผมก็รีวิวประมาณนี้นะ แต่ว่าก่อนจบผมขออนุญาต tie-in เล็กน้อยนะครับ <coughs> ก็ขออนุญาต tie-in หนังสือนะครับ หนังสืออีบุ๊กนะ ก็อยากให้ช่วยสนับสนุนหน่อยนะครับ ก็ ชุดนี้นะ ก็คือชุด แนวคิดลงทุนให้ประสบความสำเร็จนะครับ 1 ชุดมี 2 เล่มก็คือหนังสือแนวคิดการทำฟาร์มหุ้นปันผล แล้วก็แนวคิดการทำฟาร์มหุ้นเติบโต นะครับ แล้วก็ผมก็จะแถมให้ 1 เล่มคือ เศรษฐีหุ้นในเขตเมืองร้อนนะ ก็ผมก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์แล้วกันนะ ก็มีเพื่อนๆบ่นมาว่าผมอาจจะประชาสัมพันธ์เยอะไปหน่อย แต่ว่าก็ผมขออนุญาตแล้วกันนะ เพราะว่าก็ ถ้าอยากสนับสนุนให้ผมทำคลิปเนี่ย ก็ลองดูนะครับ ลองติดต่อมาตามนี้นะ แล้วก็ถ้า ต้องการข้อมูลเชิงลึกมากมากขึ้นนะครับ ก็แนะนำให้สมัครฟินซับ แนะนำให้สมัครรายปีนะ เดี๋ยวผมก็จะทยอย อย่างที่แน่ๆคลิปหุ้นเซียนฮงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทยอยทำเป็น ซีรีส์ลงไปในฟินซับอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ก็เซียนฮงนะ ถือหุ้นอะไรบ้างนะครับ <coughs> แล้วตอนนี้ หุ้นแต่ละตัวเป็นยังไงนะ ก็ เราคุยกันมา2ตัวละ ตัวแรกคือเจ้าสัว เจ้าสัวก็เรียกว่าลง <laughs> แต่ว่าเซียนฮงแกถือไม่เยอะไงนะแกถือถ้าจำไม่ผิด6ล้านหุ้น6ล้านหุ้นก็ ถ้าสมมติทุน10บาทก็60ล้านก็ เรียกว่า เสร็จเสี้ยวก็แล้วกันนะแล้วก็ตัวที่ ตอนนี้เยอะก็คือ 1,200 กว่าล้านก็คือ CCET นะ มีบางคนบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้เซียนฮงแก ถือแล้วหุ้นมักจะลงก็ไม่จริงเสมอไปแล้วนะครับเพราะว่าก็ตัว CCET ก็ถือว่า ดีนะครับก็คือ perform ค่อนข้าง ดีสุดยอดนะ ก็ชื่นชอบกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็ถ้า <coughs> อยากสนับสนุนกันก็อย่าลืมหนังสือนะครับหรือไม่ก็ฟินสับหรือว่าจะเลี้ยงกาแฟก็ได้นะเลี้ยงกาแฟ50บาทและ50บาทถามว่าต่างกันยังไงก็ ถ้าฟินสับผมอาจจะลงลึกกว่านะแต่ว่าในส่วนของเลี้ยงกาแฟเนี่ยผมก็ให้ข้อมูลเต็มที่เหมือนกันนะครับไม่ ก็ให้คือแต่ว่าจะเป็นข้อมูลคนละส่วนกันแล้วกันทำนองนี้นะ <coughs> นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ จะให้กำลังใจกันหรือว่าจะติชมได้ผมจะได้ปรับแก้นะ ก็คือ มีเพื่อนติชมมาว่าอันมีติชมผม หัวเราะมากไปยิ้มมากไปผมพยายามแล้วนะ <laughs> แต่มันก็ทำได้แค่นี้นะต้องขออภัยล่วงหน้า นะครับแล้วก็ติชมเรื่อง ผม tie-in มากไปtie-in มากไปผมก็ลดลงละ ลดให้ละนะครับมีอะไรต้องการให้ติชมถ้าเป็นสุภาพชนไม่กระแนะกระแหนกันไม่อะไรผมก็โอเคยินดีที่จะปรับแก้ให้นะครับสวัสดีครับ